เอา ปัญหานี้มาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆดูนะคะสาบซิปข้างหน้านะ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดกระดุมเนาะก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะ ดูนะ แต่พอเราติดกระดุมปุ๊บ สาบตรงเนี้ยก็จะโก่งพองขึ้นมาเห็นไหมคะเห็นไหมคะเนี่ย เขาก็จะโก่งพองเนี่ย เวลาลูกค้าใส่เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเวลาลูกค้าใส่สะโพกตึงก็จะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ไม่สวยนะคะ ไม่สวยสาเหตุเพราะว่า ตำแหน่งกระดุมนะคะตำแหน่งกระดุมที่เขาตอกมากับรังเนี่ย ไม่ได้ส่วนกันนะคะ เนี่ย รังอยู่นี่กระดุมอยู่ข้างล่างนี่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย รังอยู่ตรงนี้ กระดุมอยู่นี่รังอยู่นี่เนี่ย ทีนี้เราจะแก้ให้ลูกค้านิดนึงนะจะแก้ยังไงนะคะ แก้ยังไงเราจะลดขอบนะคะ ลดขอบด้านนี้ลงมา นิดนึง แบบนี้นะคะสาบจะได้ตึงแบบนี้สาบจะได้ตึงสวย พอเรารู้แล้วเราก็เลาะออก ไม่ต้องไปถอดกระดุมตอกใหม่นะ ทำตรงนี้แหละ ไม่ยากหรอกนะคะ พอเราเลาะขอบออกมาเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะเดิมนะคะ ลักษณะเดิมเขาก็จะพับแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ แบบนี้อย่างนี้ ทีนี้เราก็จะต้องเปิดออกมาแบบนี้ เปิดออกมาแบบนี้ เนี่ยเขาพับมาแบบเนี้ยเห็นไหมเนี่ย พับก่อนแล้วพับตรงนี้ก่อนแล้วก็พับนี้มาเนาะ เนี่ยเราก็ดึงออกแบบนี้นะคะ แล้วก็พับแบบนี้ แล้วเราก็พับขึ้นไปเข้าไปอีกทีนึง ให้เป็นลักษณะนี้ หัวขอบจะสวยกว่ากันเยอะเลย จากนั้นเราก็จะมาอมใส่ ตรงนี้ตะเข็บเยอะเกินไปเราก็ เจียนออกนิดนึง แก้เสร็จแล้วสาบก็จะเรียบแบบนี้เวลาติดกระดุมนะเนี่ยไม่ต้องไปเลาะกระดุมแล้วก็ตอกใหม่นะคะ แก้ไขแบบนี้ได้เลยเนี่ย